นายชนกคะฝนตกลงมาอย่างหนักเลยจังหวัดเชียงใหม่ของเราแล้วก็รวมถึงพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะซึ่งนะคะเกิดฝนตกหนักค่ะนานกว่า1ชั่วโมงนะคะในตัวเมืองเชียงใหม่จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังถนนสายเศรษฐกิจสำคัญหลายสายค่ะต้องบอกเลยว่าระดับน้ำสูงกว่าถึง50เซนติเมตรรถคันเล็กสัญจรลำบากนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็กำลังเร่งระบายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะทำให้น้ำฝนระบายไม่ทันค่ะจนท่วมขังถนนสายเศรษฐกิจสำคัญทั้งถนนสิริมังคลาจารย์ซึ่งก็มีระดับน้ำสูงกว่า50เซนติเมตรทำให้รถเล็กสัญจรลำบากการจราจรก็ติดขัดและรถก็เคลื่อนตัวได้ช้าด้วยค่ะมีระยะทางนะคะความยาวกว่า200เมตรเนื่องจากท่อระบายน้ำนะคะก็ระบายน้ำไม่ทันทำให้รถขนาดเล็กต้องเลี่ยงไปเส้นทางอื่นนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีน้ำท่วมขังบนถนนนิมมานเหมินซอย5ซึ่งมีระดับน้ำสูงกว่า30เซนติเมตรไปจนถึงกลางซอยด้วยค่ะ
ค่ะก็เลยทำให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะก็ต่างพากันหากระสอบทรายค่ะมากั้นที่บริเวณหน้าร้านนะคะก็พบว่าฝาท่อระบายน้ำเกือบทุกจุดมีน้ำเนี่ยดันออกมาจากฝาท่อนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งระบายน้ำค่ะแต่ก็พบว่าก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะแต่ล่าสุดในตอนนี้นะคะมีการรายงานแจ้งเข้ามาว่าระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วถึงแม้ระดับน้ำจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนี่ยแต่ก็พบว่ามีการ ชะล้างโคลนสีดำในท่อระบายน้ำเนี่ยออกมากองไว้บริเวณถนนตามหน้าร้านต่างๆย่านถนนนิมมานเหมินด้วยชาวบ้านร้านค้าสถานประกอบการแน่นอนละค่ะก็เร่งทำความสะอาดคราบสกปรกบริเวณหน้าร้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะ